สวัสดีครับ วันนี้มา สาธิตให้ดูกันอีกเล็กน้อยนะ กับการที่ผมติด แบตเตอรี่ลิเธียมมามาใช้งานในรถยนต์ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่ายังไงทำไมนะฮะ ท่านสังเกตดูว่าตอนนี้แบตลิเธียมมันยืนโวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดหก โวลต์อยู่นะฮะเราผ่านไป สองสามวันมาเนี้ย ใช่ไหมฮะแล้วก็ กระแสชาร์จเราก็เตรียมดูไว้เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู แบตเตอรี่ตะกั่วกรดอ่ะมันยืนโวลต์อยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า สิบสองจุดหก นี่เวลามันสตาร์ทเนี่ยมันจะกินกระแสไปประมาณ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบ แอมป์คือกระแสสตาร์ทชั่วคราวหรือที่เขาเรียกว่า ซี ซี เอ นี่แหละ นะฮะแต่ลิเธียมเนี่ยมันจ่ายได้สบายแต่คราวนี้ พอเรามาดูลิเธียมลิเธียมมันยืนอยู่โวลต์มันสูงไง เวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะเหลืออยู่สามร้อยแอมป์นิดๆสามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบแล้วแต่นะฮะ แต่เนี้ย มันก็เลยเป็นข้อดีข้อดีที่ว่าเอ๊ะทำไมลิเธียมถึงสตาร์ทติดง่ายถึงแม้เราทิ้งรถไว้เป็นเดือนมันเหลือสัก สิบสองจุดสี่จุดห้า โวลต์เนี่ยด้วยการที่มันค่าความต้านทานที่มันต่ำเนี่ยแล้วมันจ่ายกระแส เอ่ออย่างเร่งด่วนได้เนี่ย สิบสองจุดสี่จุดห้า มันก็ยังสตาร์ทรถได้นะฮะเพราะนั้นโอกาสที่จะ ดับกลางทางหรืออะไรมันน้อยกว่าตะกั่วกรดนะครับและที่สำคัญผมจะ มาบอกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมพวกนี้มันจะมี C-rate ของตัวมันเองนะครับถ้าบางรุ่นดีๆเนี่ยมันจะ หนึ่ง ซี แปดสิบ แอมป์ชาร์จ แปดสิบ แอมป์ใช้ แปดสิบ แอมป์ใช่ไหมฮะแต่ถ้าพวกนี้มือสองอ่ะถูกๆซื้อมาใช้ได้ นะครับ เวลาไดชาร์จรถยนต์เนี่ยไอ้พวกปิกอัพพวกนี้ สองพันห้าร้อย ซีซีไดชาร์จอยู่ประมาณ แปดสิบ แอมป์เพราะนั้น ถูก discharge เอาไว้อย่างเร็วฟับชาร์จมาอีกทีก็ไม่เกินหรอกสี่สิบ แอมป์ห้าสิบ สามสิบ สี่สิบแต่ชั่วขณะไงฮะประมาณ ยี่สิบสามสิบ วิมันก็จะลดกระแสลงมาแล้วเพราะนั้นลิเธียมรับได้มันยังไม่ทันบวมนะก็ก็ถ้าเกิดว่ามันชาร์จเต็มเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักสิบสี่โวลต์นิดๆเนี่ย เดี๋ยวกระแสชาร์จมันจะหยุดไปเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูว่า พอเราสตาร์ทเนี่ยมันกินกระแสเท่าไหร่แล้วมันชาร์จอยู่เท่าไหร่ครับ เรามาดูสตาร์ทอ่ะเริ่มสตาร์ท นะ อ่าทีนี้เนี่ยถ้าเห็นอยู่ก็ประมาณสามร้อยกว่าแอมป์เมื่อกี้เนี่ยตอนสตาร์ทน่ะ แล้วก็ตอนเนี้ย ประมาณเลยมันวิ่งสลับประมาณ ห้าหก แอมป์เจ็ดแปด แอมป์เนี่ยประมาณเนี้ยชาร์จไม่มากเลย มันจะรอ จนกว่าโวลต์ขึ้นไปประมาณสิบ สี่โวลต์หรือตามที่ไดชาร์จมันชาร์จออกมาเนี่ยฮะ สำหรับรถแต่ละรุ่น แต่ผมไม่แนะนำอย่างนึงนะครับถ้าเกิดว่าพวกที่ไปแต่งไดชาร์จมาสิบห้าโวลต์กว่าใช้กับเครื่องเสียงอะไรเงี้ยท่านต้องหา บี เอ็ม เอส ติดไว้เพื่อความปลอดภัยสักตัวนะครับอันนี้ของผมคือรถ standard ไม่เกิน สิบสี่จุดสอง โวลต์ อี ซี ยู ไม่จะสั่งตัดแล้ว นะครับอ่า ถ้าใครสงสัยหรือไงก็ เกี่ยวกับตรงเนี้ย ถามกันมาได้ ผมให้ความรู้ได้เดี๋ยวเรามามารอดูมันว่า มันจะชาร์จแล้วอะเนี่ยโวลต์มันขึ้นไปแล้วเห็นไหมเนี่ย ช่วงนี้ ช่วงนี้มันชาร์จอยู่เนี่ยห้าแอมป์ สิบแอมป์สลับไปเรื่อยนะครับเพราะว่าในรถก็ใช้ไฟอยู่หัวฉีดก็ต้องใช้ ตอนนี้ขึ้นมา สิบสามจุดเก้าแปด แล้ว สามจุดเก้าเก้า อ่ะสิบสี่ แล้ว นะครับคือ ถึงแม้เราจะทิ้งไว้เป็น หลายๆวันก็ตาม โวลต์มันตกลงไปเหลือสัก สิบสองจุดห้า ก็ไม่ต้องกลัวยังไงก็สตาร์ทติด เพราะมันสามารถจ่ายกระแสสตาร์ทได้สูงชั่วขณะอันนี้คือข้อดีของลิเธียม แล้วก็ซื้อมือสองมา พันกว่าบาท <laughs> ทำใช้อย่างเงี้ยไม่ต้องไปถึงสิบปีแล้วห้าปีมันก็คุ้มแล้ว ฮะพังไปซื้อเปลี่ยนใหม่ยังได้ อ่ะอันนี้เรามาดูว่ามันจะจริงไหมอย่างที่ผมบอกไว้ อ่าเริ่มถึงสิบสี่โวลต์กว่าๆแล้วอ่าลงมาหนึ่งแอมป์แล้วเห็นไหมศูนย์แอมป์ เจ็ดแปดแอมป์ศูนย์แอมป์แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าแบตเตอรี่มันเริ่มเต็มแล้วพอมันเริ่มเต็มเนี่ย ไดชาร์จมันก็จะชาร์จไม่ไม่ไม่ชาร์จแล้วใช่ไหมฮะแต่ที่เหลือเนี่ยมันจ่ายมันจ่ายพวก พวกหัวฉีด พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในในรถที่มันใช้งานเนี่ยกล่อง อี ซี ยู ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแบตส่วนแบตมันจะนิ่งและแรงดันชาร์จกับแบตเตอรี่เท่ากันปุ๊บกระแสจะไม่ไหล อ่าแล้วก็เฉลี่ยต่อเซลล์มันก็อยู่ประมาณ สามจุดสี่ โวลต์ต่อเซลล์ซึ่งสัก แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลิเธียมเท่านั้น ไม่มีทางบวมฮะ อ่าลองทำใช้ดู นะครับเอามายืนยัน แต่อย่าลืมนะที่แต่งไดมาเนี่ยสิบห้าโวลต์อย่าใช้แบบนี้นะต้องหา บี เอ็ม เอส ใส่ไว้ด้วยเพื่อความปลอดภัยครับอันนี้สำหรับรถ standard หามาให้ดูกันครับสวัสดีครับ